วันนี้มันมีเรื่องใหญ่ระดับนานาชาติเลยครับ เรื่องของฟุตบอลโลกนะครับ ถ้าพูดถึงบอลโลกคุณผู้ชมคิดถึงปีไหนกันบ้าง แล้วเราก็คุ้นชินกับมันมาโดยตลอดว่าฟุตบอลโลกมันต้อง 4 ปีมี 1 หนถูกไหมฮะ แต่ว่าวันนี้ครับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่านำโดยอาร์แซน เวนเกอร์แล้วก็ อินฟานติโนซึ่งเป็นประมุขของฟีฟ่าเลยเนี่ยมีการนำเสนอเรื่องราวพิเศษขึ้นมา ซึ่งมีการเตรียมการกันมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ แล้ววันนี้โอ้โหมันเดินหน้าเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็คือ การมีฟุตบอลโลกจาก 4 ปีเป็น 2 ปีครั้งครับ
France are the champions of the world.
สนับสนุนคลิป Exclusive โดย โรงเรียนไบลิงกัว หลักสูตร International ที่ดีที่สุดในประเทศไทย สาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต SBS สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาเจอกันใน YouTube นะฮะ วันนี้ TikTok วันศุกร์เข้าสู่วันเสาร์เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ดูแมนยูไนเต็ดเจอนิวคาสเซิลแล้วนะครับ แล้วก็ PPTV ถ่าย 3 เกมเลยตั้งแต่ 6 โมงเย็น เราถ่ายสเปอร์เจอพาเลซนะฮะ แล้วก็ 2 ทุ่มครึ่งเลเวอร์คูเซ่นเจอดอร์ทมุนด์ซึ่งหลายคนบอกพี่ทำไมไม่ถ่ายแมนยูล่ะ โอ้โหเราวางโปรแกรมไปแล้วนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนมาถ่ายแมนยูเจอนิวคาสเซิลได้ก็ดูเลเวอร์ดอร์ทมุนด์รับปากแฟนดอร์ทมุนด์ไปแล้วด้วย แล้วก็ 5 ทุ่ม 15 นาทีเข้าสดไลป์ซิกเจอบาเยิร์นมิวนิกเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ย3คู่เลยนะครับ พรุ่งนี้ผมบรรยายสเปอร์เจอคริสตัลพาเลซกับ พี่แอดวิทยาศักดิ์นิกัดนะฮะเพราะฉะนั้นครับใน TikTok วันนี้นะฮะไปดูได้เลยนะฮะน้องไปขึ้นมาให้ดู ผมเล่นเรื่องโรนัลโดไปมีการแอบพูดบางอย่างว่าตัวเองอาจจะอยู่กับแมนยูถึง 4 ปีเลยนะเป็นยังไงไปดูใน TikTok ได้เลยนะครับ มาถึงเรื่องของ YouTube วันนี้ฮะเป็นเรื่องของนานาชาติเรื่องฟุตบอลโลกนะครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกันหน่อยครับ ถ้าเราพูดถึงฟุตบอลโลกคุณผู้ชมคิดถึงอะไรครับ คิดถึงสีสัน ในการ แข่งขันฟุตบอล ผมนึกถึงฮอลแลนด์สีส้ม ผมนึกถึง ไอวอรี่โคสต์ใช่ไหมผมนึกถึงไนจีเรีย นึกถึงอะไร นึกถึงโรนัลโดล้นทองคำ ซีดาน นะครับ นี่คือความทรงจำที่ยอดเยี่ยมมากของบอลโลกของผม นะครับผมดูบอลโลกปีแรกคือ 1994 นะครับ ก็คือที่สหรัฐอเมริกา แต่ถ้าจะดูเชียร์เต็มๆเลยก็คือ 1998 ที่ฟรองก์ 98 ที่ฝรั่งเศสเอาชนะ บราซิล 3-0 จากการโหม่งของซินเนดินซีดานนะแล้วก็ดูมา 4 ปีครั้ง มันเกิดขึ้น 4 ปีครั้ง ซึ่งเอาจริงๆนะครับบอลโลกกับยูโรเนี่ยมันก็ต่างกันไม่เยอะใช่ไหมครับยูโรมันคือสุดยอดทีมในยุโรปแค่ทวีปแต่บอลโลกมันคือทั่วโลกอเมริกาใต้มาร่วมเล่น แต่จริงๆแล้วยูโรมันก็มีทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสทั้งสเปนฮอลแลนด์เยอรมนีมันก็คือขาดแค่อาร์เจนตินาบราซิล นิดๆหน่อยๆนั่นแหละ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอ 2 ปีมันก็จะมียูโร อีก 2 ปีมันก็คือบอลโลก เช่น นะปี 2000 เขาเรียกยูโร 2000 หลังจากนั้นมันก็เป็นบอลโลก 2002 ยูโร 2004 บอลโลก 2006 นะครับยูโร 2008 บอลโลก 2012 มันก็คือเกิดขึ้น 2 ปีครั้ง 4 ปีครั้งแบบนี้ แต่ล่าสุดครับอาร์เซน เวนเกอร์ซึ่งพยายามนำเสนอเรื่องนี้มานานก็คือการให้มีฟุตบอลโลก 2 ปีครั้ง นะครับเขาก็ให้เหตุผลซึ่งวันนี้เป็นรูปเป็นร่างมีการประชุมกันชัดเจนเลยนะครับมียูริจอร์เกฟมีโรนัลโดโลทองคำมีโอ้โหใครต่อใครเข้าไปร่วมประชุมเต็มไปหมดคือแกก็ให้เหตุผลว่ามันไม่ดีกว่าเหรอถ้าหาก จะให้ชาติเล็กๆเนี่ยมีโอกาสได้ qualify ไปสู่รอบสุดท้ายของบอลโลกเนี่ยบ่อยขึ้น นะครับนอกเหนือจากการเพิ่มทีมก็คือการเล่นให้มันถี่ขึ้นแล้วก็จะมีการให้เว้นระยะ การพักเนี่ยมากขึ้นจากโปรแกรมทีมชาติเป็น5เกมเป็นขยายเวลาการพักจากที่ก่อนหน้านี้ก็คือจะต้องแบบโอ้โหเตะทีทีกันเลยนะครับเขาก็วางแผนกัน ว่าจะให้มีฟุตบอลโลกเกิดขึ้น2ปีครั้งซึ่งก็โดนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะพอสมควรนะครับว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงแล้วโอ้โหแบบนี้เนี่ยนักเตะไม่ตายเหรอ นะครับไปถามแกเรตเบล
I'm sure he's going to come in and do well and score a lot of goals.
แกก็บ่นว่าโอ้โห บอลโลกมันจะหมดมนต์ขลังไปเลยนะ
And yeah, I'm excited to see him play as well for sure.
ผู้ถือ ลิขสิทธิ์อีก นะครับคนขายลิขสิทธิ์จริงๆบอลโลก ครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยขายยากมากนะครับอย่างยูโรล่าสุดนี่ก็คือได้ Aerosoft มาช่วยถูกไหมฮะ ไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยครับทั่วโลกเลยถ้าหาก2ปีครั้งเนี่ยผมบอกเลยครับเราจะได้ดูฟุตบอลโลกที่ราคาต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์เลยครับเพราะว่า มันจะหาคนซื้อถี่ๆแบบนี้ยากมากนะครับแต่มันก็มีคำพูดครับของทางฝั่ง ปีเตอร์ชไมเคิลอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังว่าปีเตอร์ชไมเคิลพูดว่าอย่างไรครับ
There's no secret, there's a lot of tension between the world and the World Cup host nation.
ปีเตอร์ชไมเคิลครับเขาก็ให้เหตุผล ว่าทำไมเขาถึงสนับสนุน
FIFA, how are you dealing with that? I mean, how are
ให้มีบอลโลก 2 ปีครั้งนะครับแกบอกว่า
years?
ผมรับใช้ทีมชาติเดนมาร์กมา14 ปี
You know,
นะครับผมพาทีมชาติเดนมาร์กเข้าไปสู่รอบสุดท้ายบอลโลก1ครั้งเพราะฉะนั้นครับกับประชากรแค่5ล้านคนเนี่ยของเดนมาร์กเนี่ยเขาอยากไปเล่นบอลโลกมากกว่านี้เขามีโอกาสแค่นี้เองแล้วเขาก็จบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันดีครับกับการที่ไปเล่น2ปีครั้งเด็กๆมันจะได้สัมผัสบอลโลกมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะทีนี้เราลองไปฟังเสียงอีกเสียงนึงก็คือโรนัลโด R9 ล้นทองคำครับ
Pouca gente, meus amigos de Bento Ribeiro, poucos amigos tinham telefone.
ส่วนโรนัลโดเนี่ยแกก็ให้สัมภาษณ์ดีนะครับแกบอกว่าคุณลองไปถามผู้ชนะทั้งเลโอเนลเมสซี่แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดสิว่าถ้าหากจะมีบอลโลกมากขึ้นจะมีโอกาสทำให้เขาได้เป็นแชมป์ฟุตบอลโลกมากยิ่งขึ้นซึ่ง2คนยังไม่เคยได้เลยนะครับ โรนัลโดนี่ไม่เฉียดบอลโลกเลยได้ยูโรไปแล้วเมสซี่เพิ่งจะได้โคปาอเมริกายังไม่ใกล้เคียงเลยเมสซี่นี่มีรอบชิง ที่เจอกับทางฝั่งของเยอรมนีปี 2014 สุดท้ายแพ้ 1-0 จิกเกอร์เซ่ยิงนะครับอานายหรือว่าล้นทองคำแกก็บอกไปลองไปถาม2คนนี้ดิและ2คนนี้จะบอกว่าเอาถ้ามีบอลโลก2ปีครั้งมันมีโอกาสเพิ่มในการไปเล่นฟุตบอลโลกแต่มันก็มีอีกว่าเอาแล้วถ้าหากว่ามีนักฟุตบอลที่เล่นไปเล่นมาแล้วมีอาการบาดเจ็บเต็มไปหมดแล้วเขาจะได้เล่นจริงๆเหรอนะฮะมันก็เถียงกันไปเถียงกันมาผมก็เลยถามคุณผู้ชมครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับการมีฟุตบอลโลกจาก4ปีครั้งเป็น2ปีครั้งนะฮะว่าถ้าเราจะเป็นยูโรบอลโลก เว้นบอลโลกแล้วยูโรนะฮะโอ้โห ดูไวเหรอแล้วเสน่ห์จะลดลงไปไหม บอลโลกของคุณในอุดมคติก่อนหน้านี้มันจะเป็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งเช่นยูโรเปียนคัพไงฮะสมัยก่อนฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชื่อว่ายูโรเปียนคัพต้องเป็นแชมป์ของลีกนั้นๆเช่นเซเรียอาอิตาลียูเวนตุสเป็นแชมป์ก็ยูเว่ทีมเดียว นะครับอังกฤษลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ก็ลิเวอร์พูลทีมเดียวสเปนเรอัลมาดริดเป็นแชมป์ก็เรอัลมาดริดทีมเดียวนะครับบุนเดสลีกาเยอรมัน บาเยิร์นเป็นแชมป์ก็บาเยิร์นทีมเดียวแล้วเอามาเตะกันครับคือแชมป์ของประเทศนั้นๆเท่านั้นถึงเล่นยูโรเปียนคัพได้สุดท้ายมันก็เป็นแชมป์รองแชมป์อันดับ1อันดับ2จนทุกวันนี้ก็มีถึง4ทีมแชมเปี้ยนส์ลีกมี4ทีมในแต่ละ บุนเดสลีกา4ตามค่าสัมประสิทธิ์มันก็เปลี่ยนแปลงขึ้นได้จากตอนแรกที่มันเล่นแค่แชมป์เท่านั้นถึงเล่นยูโรเปียนคัพได้ทีนี้บอลโลกมันจะเป็น2ครั้ง2ปี1ครั้งจริงๆหรือเปล่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรขอคอมเมนต์เข้ามาใต้ด่วนๆแล้วเดี๋ยวผมคุยแล้วเดี๋ยวผมจะ ตอบเข้าไป reply เข้าไปในคอมเมนต์นะฮะรบกวนแชร์คลิปนี้กันเยอะ หรือว่ามันจะเป็นแค่การวาดฝันของฟีฟ่าเพื่อออกมา หาเสียงเลือกตั้งแค่นั้นเองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันครับ